อ่าสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติม Ragnarok Origin และทุกเกมในประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผ่านมาจากหมีเองเลยปลอดภัยแน่นอน Elastic Shop เปิดบริการมาแล้วตอนนี้ หก ปี ประหยัดปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดมันมีอะไรป่านี้หมีคงโดนเฉ่งตายแหละถูกไหม อ่าต่อไปนะครับก็คือ แนะนำนะครับการสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบเฮ้ยบางคนไปเล่นเซฟหนึ่งเซฟสามเซฟหนึ่งกับเซฟสี่ฟอนแล้วปรากฏว่าติดไม่ติดเล่น damage ยังไงก็สู้ไม่ติดหนึ่งถึงสิบเลยทีนี้ไม่ได้ของรางวัล rare ของบอสก็อยากจะย้ายเซฟใช่ไหมอันนี้คือแค่มีนำเสนอว่า ให้ทำยังไงบ้างเพื่อเผื่อเพื่อนๆจะได้เล่นใหม่อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่าสัตว์แดงเกมนี้มันหายากมากนะครับ อ่ะอันนี้ครับโค้ดทั้งหมดตอนนี้ สิบสี่ โค้ดนะครับที่อันนี้รวบรวมมาตั้งแต่เปิดเซฟยันตอนนี้นะ แล้วโดยส่วนตัวก็มีโค้ดที่แจกเพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง อ่ะวิธีใส่นะครับ ให้เพื่อนๆกดอย่างนี้ครับ ตรงขวาบนเพื่อนๆเห็นไหมคำว่า reward เห็นไหมที่เป็นกล่องของขวัญนะพอเพื่อนๆกดเสร็จแล้วเพื่อนๆลงมานะครับ คือคำสั่งไหนคำสั่งที่เอาหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ redeem gift redeem gift ไปไหนอะ อุ้ยเดี๋ยวอ้ออยู่ข้างล่างครับ อันนั้นอันมุกนะเล่นล้อเล่นล้อเล่น ให้เพื่อนๆลงลงมาข้างล่างครับ ตอนแรกๆอ่ะคำสั่งเอ่อใส่ redeem code มันจะอยู่ตรงกลาง แต่ว่าตอนนี้มันมีคำสั่งใหม่มาเพิ่มสามคำสั่งมันก็เลยลงมาข้างล่างนะครับอันนี้กี้มุกนะให้ตกใจเล่น ให้เพื่อนๆใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกรอกทั้งหมด สิบสี่ โค้ด แต่ว่าอันนี้หมีจะแนะนำสำหรับผู้เล่นที่แบบอยากรีเริ่มใหม่เซฟใหม่แบบหูเจ็บมากเลยกับพรหนึ่งกับพรสี่อยากไปเจอคนดังแต่ว่าปรากฏว่าไปตีแล้วไม่ติดบอสตอนนี้ดราม่ากันในบอร์ดเต็มเลยโอ้ผมไม่ติดบอสผมอยู่ไม่อยู่คนดังก็เท่านั้นไม่เห็นมีอะไรเลยมันมันมันก็ไม่เห็นช่วยกูอะไรก็ว่ากันไปนะสุดเผื่อเออใครอยากจะย้ายไปเซฟมอลล็อกเซฟอิสูดยินดีต้อนรับครับ แล้วก็ สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำว่าของรางวัลได้อะไรบ้าง ใส่ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ใบทองทั้งหมด สิบ ใบนะครับ เงิน ยี่สิบสี่ เงินก็คือไปเปิดตั๋วเอาพวกสัตว์ พวกสัตว์เกรด A ถ้าเป็นตั๋วทองเนี่ยจะเปิดหาตัวสัตว์แดง แล้วก็ฟรีหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีนะที่มีเห็นเขารีเล่นอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ เขาจะเล่นให้ถึงเลเวลยี่สิบสอง ครับ เพื่อลุ้นสัตว์เลี้ยงเกรด S เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ถึง ยี่สิบสอง มันยังไม่เปิดระบบนะสำหรับผู้เล่นใหม่มีขอแนะนำให้เพื่อนๆเล่นถึงเลเวลยี่สิบสอง อดใจสักนิดนึง พอเล่นถึงเลเวลยี่สิบสอง พอมันพอมันเปิดระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ย เกรด S แล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาโค้ดใส่เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆถลุงโค้ดลงไปเลยครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยอ่ะสัตว์สัตว์ตัวไหนดีใช่ป่ะสำหรับผู้เล่นใหม่เฮ้ยแล้วอย่างนี้ผมผมจะรู้ได้ยังไงพี่หมีตัวไหนมันดีไม่ดีใช่ไหมโอเคเลยครับ เรามีแนะนำให้นะครับ อันนี้พูดถึงสายโจมตีนะ ถ้าเกิดจะเล่นธนูมันหมีเนี่ยตัวนี้สองตัวนี้ไปเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ต่อให้เลื่อนสูงก็เก่งกว่า เพราะว่าถ้าโจมตีมันแรง ก็คือพี่ซามูไรโชดาวเคนชินนี่เองนะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ชื่อเคนชินหรอกกูตั้งให้เท่โกซามูไรนะครับ เวลายิงสิบทีเนี่ยซามูไรมันจะฟันครับ มันจะฟันออกมาแรงมาก ถ้าเกิดถ้าเป็นสายธนูเนี่ย หรือสาย เอ ดี แอล เนี่ย เพราะว่า ตอนเปลี่ยนคลาสสามธนูเนี่ย มันเราจะเล่น เอ ดี แอล กันทุกคนอยู่แล้ว มันจะยิงแบบเป็นชุดเลยเป็นพายุเลยอะทำให้ Ghost ซามูไรฟันแหลกเลยครับ มันฟันทีดอกหนึ่ง ห้าหมื่นแสนนึงอะ ต่อไปตัวที่สองที่ควรจะหาก็คือวาคิวลี่ครับวาคิวลี่เนี่ยโจมตีหนักมาก เพื่อนๆลองเลือกดีๆนะครับ เพราะว่าเอาเอาง่ายเชื่อหมีนะ ถ้าเกิดเล่นธนูอ่ะเล่น sniper นะ ไม่ต้องคิดมากเลยครับ เปิดซามูไรหรือวาคิวลี่เอาตัวหนึ่งเล่นเลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ก็ให้รี ไอ ดี คือเกมเนี้ยพอเราลบ ไอ ดี ไปเสร็จแล้วเราสร้างตัวใหม่อ่ะ มันไม่ต้องสร้างเมลใหม่อะไรใหม่เลยนะ เราสามารถที่พอเรารี ไอ ดี เสร็จเราก็สร้างตัวละครเข้ามาเล่นได้เลย โค้ดใส่ใหม่ได้หมดเลย เพราะนั้นเพื่อนๆจะใส่โค้ดแล้วก็รี ไอ ดี กี่รอบก็ได้ ก็เอาเป็นว่ามีเอาใจช่วยให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเปิดได้ตัว A นะไอตัว S นะครับอ่ะส่วนส่วนถ้าเกิดบางคนเฮ้ยฉันอยากเล่นวีว่ะฉันเอาอะไรดีวะ อันนี้เราจบไปในส่วนเอานี้นะ ถ้าเป็นเล่น Knight อ่ะ Knight นี่อารมณ์เดียวกับเอ่อธนูเลยครับ ก็คือใช้ซามูไรแล้วก็ใช้วาคิวลี่สองตัวนะอ่าสองตัวนี้เหมือนกัน สายกายภาพ blacksmith ก็ใช้ ส่วนสายเวทเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ต้องเป็นใครครับ นี่เขาใส่สองตัวนี่เวทเนี่ย เวทเนี่ยน้องไอ้นี่เลยน้องกวาง น้องกวางยิงเวท เอ โอ อี หมู่โอ้โหทั้งฟาร์มดียิงก็แรงยิงทีหมื่นสองหมื่นอ่ะ แต่ว่ามัน damage เป้าเดียวไม่เท่าซามูไรกับอ่าวาคิวลี่นะ แล้วก็ด้วงส่วนใหญ่เขาใช้กันแบบนี้ ก็ส่วนพระเนี่ยเขาก็ใช้สองตัวนี้เหมือนกันกับวีไม่ต่างกันมาก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนลองเลือกเอ่อตัวที่มาใช้กูไม่เอาไม่เอา นี่เออเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่อันนี้คือสายบ้าพาวครับบ้าพาวใส่กันแบบนี้อ่ะงั้นขอให้เพื่อนๆทุกคนเล่นเกม Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับเพื่อมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะสำหรับการรีให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ สิบสี่ โค้ด อ่ะก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีจะมีผลงานออทุกวันเลยนะ ตอนนี้ทำอยู่ทั้งหมด เจ็ด เกม ตอนแรกเนี่ยตอนนี้หมีมาทำเนี่ยคือหมีหน้าใหม่ในวงการครับ คนก็จะดูน้อยนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวหมีจัดไกด์ให้เป็นเลยร้อยไกด์รับประกันคนมันต้องดูกูบ้างแหละนะ ยังไงอ่ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม